สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับคุณครูปองในวิชาคณิตศาสตร์ นะครับ วันนี้ เราจะมาเรียนเรื่องของการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะครับ นักเรียนเคยสังเกตไหมครับว่ารูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่ง รูปเนี้ย มีพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่ นะครับหรืออาจจะเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับว่ามีพื้นที่เป็นเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกันเพื่อหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมพวกนี้นะครับซึ่งการหารูปสามเหลี่ยมนะครับมันจะมีสูตรนะครับนักเรียนมันจะมีสูตรนะครับสูตรของรูปสามเหลี่ยมก็คืออะไรครับ ครูเขียนตัวย่อนะครับพื้นที่รูปสามเหลี่ยม มีสูตรนะครับสูตรบอกว่าการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมก็คือเศษ1/2คูณ ความสูง แล้วก็คูณด้วยความ ยาว ฐานหรืออาจจะพูด สั้นๆว่าเศษ1/2คูณสูงคูณฐานก็ได้ นะครับหรือ นักเรียนจะเขียนว่าความสูง คูณฐานแล้วหารด้วย2ได้เหมือนกันหมดเลย นะครับอันนี้คือสูตรที่ใช้ในการหา พื้นที่รูปสามเหลี่ยม นะตัวอย่างนะครับถ้าสมมติคุณมีรูปสามเหลี่ยมโจทย์อยู่ข้อหนึ่งนะครับ โจทย์อยู่ข้อหนึ่งรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ รูปสามเหลี่ยมก ขคอาครูย้อนกลับมาตรงนี้ก่อนนะครับนักเรียนจะเห็นตัวแปร2ตัว นะครับไอ้เจ้าตัวเศษ1/2นี่คือค่าคงที่แต่ตัวแปร2ตัวคือความสูงกับฐาน เราเคยเรียนไปแล้วนะครับเกี่ยวกับส่วนประกอบของรูปสามเหลี่ยมนะครับตรงไหนที่เรียกว่าฐาน และตรงไหนที่เรียกว่าความสูงเราเรียนมาหมดแล้วนะครับถ้ารูปสามเหลี่ยมนี้ถ้านักเรียนกำหนดตรงนี้เป็นฐาน นะครับส่วนสูงก็ต้องลากจากอะไรครับ ลากจากจุดยอดมาตั้งฉากกับฐานหรือแนวของฐานนะครับก็จะเป็นแบบนี้เราก็จะหาได้ว่าฐานคือตรงนี้นะสูงคือตรงนี้เราก็เอา2ตัวนี้ไปใช้แก้ปัญหาในการหาพื้นที่ถ้าโจทย์กำหนดมาว่าเส้นตรงนี้มีค่าเท่ากับ มีค่าเท่ากับ12มีความสูงเท่ากับเท่าไหร่ครับความสูงเท่ากับ7หน่วยคือเซนติเมตร แบบนี้ ให้หาพื้นที่ของรูปนี้ว่ามีพื้นที่เท่าไหร่นักเรียนก็จัดการเลยอ้างอิงจากสูตรก่อนจากพื้นที่รูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษ1/2คูณสูงคูณฐานนักเรียนก็อ้างมาก่อนเลย นะครับเศษ1/2คือค่าคงที่นะครับความสูงไปมองดูดิความสูงอยู่ตรงไหนตรงนี้ นะครับคือ7ฐานคือ12นะครับก็ใช้วิธีการอะไรครับ ตัดก่อนนะตัดกำลังมันก่อนเราจะได้ง่ายต่อการคูณการหารนะครับเอา2ตัดกับติ๊กตอกติ๊กตอก ตัดกับ12นะครับเพราะว่า2คูณอะไรก็ได้คู่นะครับก็ตัดได้ครับ2 1 2 2 6 12ก็จะเหลือ1คูณ7คูณ6ก็ได้เท่าไหร่ครับ7 6เป็น42นะครับแต่หน่วยการหาพื้นที่จะต้องมีคำว่า ตารางเซนติเมตร เป็นเซนติเมตรเพราะว่าโจทย์ให้มาเป็นเซนติเมตรอันนี้คือ สูตรในการหาพื้นที่นะครับอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะ ถ้าสมมุติว่าโจทย์เขาให้มาว่าพื้นที่รูปสามเหลี่ยมรูปนี้ พื้นที่รูปสามเหลี่ยมรูปนี้ มีพื้นที่รูปนี้ สามเหลี่ยม A B C มีพื้นที่เท่ากับ พื้นที่สามเหลี่ยม A B C เท่ากับ48ตารางเมตร นะครับแล้วก็มีฐาน เท่ากับ8ให้นักเรียนหาส่วนสูงนิด ส่วนสูงเนี่ย ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้จะกลับกันอันนี้หาฐานพื้นที่นะครับแต่อันนี้ให้พื้นที่มาให้ฐานมาให้นักเรียนหาอะไรครับ หาความสูง เราก็ใช้ความรู้เรื่องสูตรพื้นที่รูปสามเหลี่ยมเราก็บอกเลยจากสูตร พื้นที่ พื้นที่ครูย่อหน่อยนะครับพื้นที่รูปสามเหลี่ยมว่าเศษ1/2คูณสูงแล้วก็คูณ ฐาน อาจจะอ้างสูตรมาก่อนนะครับดูเลยจากสูตรพื้นที่พื้นที่คือเท่าไหร่ครับ48ให้มา เศษ1/2ค่าคงที่ส่วนสูงเราไม่ทราบเราก็ติดเอาไว้ ฐานให้มาเป็น8นะครับ8เมตรนะครับให้หาสูง นะครับแล้วก็เอาจากอะไรครับ สูตรมานะครับตรงนี้ตัดกำลังก่อน ตัดได้นี่นักเรียน2 1 2 2 4เป็น8นะครับจากการเลย48เนี่ยอยู่ฝั่งนี้อยู่เหลืออะไรครับ สูงคูณกับเหลือ4แล้วก็กลายเป็นสูงคูณกับ4นะครับเพราะฉะนั้นอยากรู้สูงนี่ใช้วิธีการอะไรครับย้ายข้างย้ายข้าง นะเป็นเรื่องของสมการย้ายข้างหาตัวแปรไม่ทราบค่าเราอยากหาสูง นะครับมันเป็นคูณอยู่ก็ย้ายฝั่งมาเป็นอะไรครับ หารครับ นะเพราะฉะนั้นความสูง ก็เท่ากับตัดได้4 1 4 4 1 4 4 2 8เพราะฉะนั้นส่วนสูงก็คือ12อะไรครับ เมตร นะครับเห็นไหมเราสามารถ หาผันกลับได้ให้พื้นที่มาหาฐานก็ได้หาสูงก็ได้ก็โดยใช้สูตรนี้นะครับหรืออาจจะให้หาพื้นที่เราก็ใช้เศษ1 2คูณสูงคูณฐาน นะครับก็ จบไปสำหรับเรื่องของการหาพื้นที่ นะครับการหาพื้นที่ รูปสามเหลี่ยม นะครับ ครูปองก็จะจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าว่าจะเป็นเรื่องอะไรคอยติดตามกันนะครับวันนี้ครูปองไปก่อนสวัสดีครับ